วันนี้ออกต่างจังหวัดค่ะ ไปเที่ยวพักผ่อนและรับออกซิเจนจากแหล่งฟอกปอดขนาดใหญ่ อยู่ที่เขาใหญ่ ปากช่อง นครราชสีมาค่ะ
ลิงเขาใหญ่ โอ้
ที่พักอยู่ที่ปากช่องนะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ โอบล้อมด้วยขุนเขา เจอในงานไทยเที่ยวไทย ลอง booking ดู ไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้ เที่ยวท่องกับ Tong Na Nart เที่ยวเขาใหญ่ไปที่พักสวยๆแบบ The Hidden Village ค่ะ ขับรถจากกรุงเทพประมาณ 3 ชั่วโมง ก็มาถึงแหล่งโอโซนขนาดใหญ่แล้วนะคะ พักที่ The Hidden Village เขาใหญ่ค่ะ Welcome Drink มาต้อนรับรถหรูมากค่ะ มีพนักงานขับรถกอล์ฟไปส่งที่ห้องพักด้วยนะคะ ผ่านสวนน้ำตกอันเขียวชอุ่ม
ต้นไม้ไทยเยอะมากมากกว่า 80 สายพันธุ์นะครับผม
ค่ะ
ที่ ท่านเจ้าของจะชื่นชอบมากก็เลยจะมีความรื่นรมย์
ถึงแล้วนะคะ วิลล่าหมายเลข 10 ค่ะ ไปดูห้องพักกันนะคะ ขึ้นบันไดมาเจอระเบียงกว้าง พร้อมที่นั่งเล่นพักผ่อนค่ะ ว้าว มองไปทางด้านขวาแล้วก็มองซ้ายไปต่อค่ะ พิถีพิถันทั้งของใช้และสุขภัณฑ์ เป็นห้องน้ำที่สวย โปร่ง โล่งสบายมากค่ะ มาดูห้องนอนบ้างนะคะ เตียงใหญ่พร้อมเครื่องนอนและหมอนนุ่มๆ คืนนี้หลับสบายแน่ๆค่ะ ห้องขนาดกว้างใหญ่ มีความเป็นไม้ ทั้งเพดาน ผนังและพื้นห้อง แบบที่เจ้าของโรงแรมชื่นชอบ จึงอยากส่งความชอบนี้ไปยังแขกของโรงแรมด้วยค่ะ ขุนเขาคือห้องอาหารของโรงแรมนะคะ ขนมของขบเคี้ยว ชา กาแฟ และเครื่องดื่มในตู้เย็น ทานได้ฟรีทุกอย่างนะคะ น้ำดื่มไม่พอ ขอเพิ่มได้ฟรีค่ะ มีระเบียงหลังห้องด้วยนะคะ ดูห้องพักแล้วไปเดินเล่นกันค่ะ
วันนี้อยู่ที่ The Hidden Village เขาใหญ่นะคะ
ไปดูอีกโซนที่กำลังขยายนะคะ
ตรงนี้กำลังสร้างนะคะ
เป็นเฟส 2 นะคะ สวยงามน่าพักมากค่ะ มีสวนดอกไม้โอบล้อมด้วยขุนเขา หากไปเที่ยวช่วงปลายฝนต้นหนาว ประมาณเดือนตุลาคม จะเขียวขจีมากค่ะ บอกได้เลยว่าที่นี่สวยทุกอนูค่ะ วันสบายๆแบบนี้ได้มานั่งสูดอากาศบริสุทธิ์ที่นี่มีความสุขมากๆค่ะ
บรรยากาศดีดีมีเสียงนกเสียงกาด้วยนะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงน้ำตก ธรรมชาติมากๆเลยนะคะที่นี่ วันนี้มาพักที่ The Hidden Village เขาใหญ่นะคะ สีเขียวขจีเลยนะคะ โอ้แดดมาแล้วค่ะ โอ้สวยมาก วันนี้จะพาชมสวนของ The Hidden Village นะคะ ตรงนี้จะเป็นน้ำตก อยู่ท่ามกลาง ป่าไม้สวยงามนะคะ พ่นไอให้ความเย็นนะคะ โอ้ เดี๋ยวเราไปดูสวนตรงนี้กันนะคะ เหมือนไดไอซ์ฟุ้งเลยนะคะ โอ้ สวยงาม นี่นะคะ มาจากตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นลำธารไหลเอื่อยไป สวยงามมาก เป็นหมอกสีขาวลอยฟุ้งขึ้นมาจากเหนือน้ำนะคะ เหมือนอยู่บนสวงสวรรค์เลย พอเสียงเพลงเบาๆนะคะ ธรรมชาติธรรมชาติเลยนะคะ สามารถมานั่งเล่นได้นะคะ พร้อมกับดูน้ำตก ขี่สกูตเตอร์นะคะ ครั้งแรกในชีวิตนะคะ เย้ นี่ skill นี้มีมาตั้งแต่เด็ก จุ๊บ มืออาชีพละค่ะ
ตอนนี้ถึงเพลาเย็นแล้วนะคะ ไปเดินเล่นหน้าโรงแรมกันค่ะ โรงแรมอยู่ถนนธนรัตน์ ถ้าเดินไปทางซ้ายจะเจอชุมชนและตลาดค่ะ อาหารเย็นวันนี้ที่ขุนเขาสเตชันนะคะ เป็นร้านอาหารอยู่หน้าโรงแรม วันจันทร์คนอาจน้อยสักหน่อย แต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์คนมาเที่ยวเขาใหญ่คึกคักมากค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ
สวัสดียามเช้าที่ The Hidden Village นะคะ เช้าวันนี้อากาศสดใสมากเลยค่ะ วันนี้เป็นเช้าวันที่2นะคะ น้องเขามาส่งอาหารเช้าค่ะ <laughs> โอ้บริการส่งอาหารเช้านะคะ ที่ The Hidden Village นะคะ นี่อาหารเช้าเรา โอ้ หนักเลยน้องอ่ะ <laughs> แล้วตอนทานเสร็จก็คือเอาไว้ที่นี่ใช่ไหมคะ อ๋อ เดี๋ยวน้องมาเก็บ The Hidden Village นะคะ บริการส่งถึงที่ <laughs> โอ้ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ จากครัวขุนเขาใช่ไหม นี่เขาถ่ายนะ ไปลง YouTube นะ <laughs> ไปแล้ว มาส่งแล้วจ้า สวัสดีค่ะ อาหารเช้านะคะ อันนี้เป็นเมนคอร์สของเรานะคะ เป็นจานหลัก ส่วนอันนี้เขาจะเป็นเหมือนอ c เซสซอรี่นะคะ นี่ แล้วก็มีผลไม้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ ตรงนี้เป็นอะโวคาโดนะคะ เป็นอาหารสุขภาพ มาทานด้วยกันนะคะ
เป็นมื้อเช้าที่จัดเต็มจริงๆค่ะ คนละหนึ่งเซตใหญ่เลยนะคะ จานหลักโรงแรมให้เลือกตอนที่เช็คอิน เลือกเป็นอาหารเม็กซิกันค่ะ เครื่องดื่มเป็นน้ำฝรั่ง เยอะขนาดนี้จะทานหมดไหมคะเนี่ย สรุปว่าบางส่วนกลายเป็นเสบียงเดินทางค่ะ ชมธรรมชาติไป แล้วก็ทานอาหารไป
นี่เป็นครัวซองค่ะ
ทานอาหารเช้าเสร็จมาเดินถ่ายรูปกันอีกรอบก่อนกลับค่ะ ทางเดินปูด้วยหินบนพื้นหญ้าสีเขียว ฝีมือการจัดสวนที่นี่ละเมียดละไมจริงๆค่ะ ขึ้นไปก็เจอวิว 360 องศากับธรรมชาติสวยๆแบบนี้ไงล่ะคะ สวนสวยโรแมนติกแบบนี้ คู่รักถ่ายภาพพรีเวดดิ้งต้องมาแล้วค่ะ การันตีว่าที่นี่สวยประทับใจจริงๆค่ะ สมความตั้งใจผู้เป็นเจ้าของโรงแรมที่ตั้งใจมอบให้แขกผู้มาเยือนทุกคนค่ะ กลับมานั่งเล่นในสวนอีกครั้ง สูดโอโซนให้เต็มปอด ได้เวลาเช็คเอาท์ ไว้จะกลับมาใหม่นะคะ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ เป็นครั้งแรกที่มาเที่ยวนะคะ ผ่านจุดชำระค่าบริการค่ะ เส้นทางนี้อยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ วันธรรมดารถราที่สัญจรไม่มาก เผลอๆอาจเจอเจ้าถิ่นคือช้างเขาใหญ่ก็เป็นได้นะคะ
แดดสบายเลยนะคะ แล้วก็ตัดกับ สีเขียวของต้นไม้สวยมากเลยนะคะ เมื่อวานถามคนขายของก็บอกว่าก็คือถิ่นของเขานะคะ เราก็ยกให้เขา แต่เราก็ต้องปฏิบัติตามแหละนะคะ ถ้าสมมติว่าเจอโขลงช้างนะคะตะกี้ผ่านตรงเจ้าพ่อเขาใหญ่มา แล้วก็ยกมือไหว้นะคะ ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะคะ ต้นไม้เจอฝน จะมีความเขียวชอุ่มตลอดทางนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวก็คือช่วงปลายเดือนตุลาคม จุดชมวิวบนเขาใหญ่นะคะ โอ้ก็สวยเหมือนต่างประเทศเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะอยู่กลางหุบเขา นักท่องเที่ยวก็มาชมกันเยอะนะคะ เราก็มาดูตามภาพนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าเทือกเขาใหญ่นะคะ อยู่บริเวณนี้นะคะ เป็นเทือกเขาใหญ่ ตรงนี้เขาเรียกว่าเขาผาแจงนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าเขาวังหินนะคะ ด้านบนเห็นไหมคะ สวยๆเลย ตรงนี้เขาเรียกว่าเขาแผงม้านะคะ ตรงนี้ก็เป็นเทือกเขาใหญ่ แสดงว่าเทือกเขาใหญ่นี่คือมาเป็นบริเวณแบบนี้ นี่ นะคะ โอเค มองไกลๆเหมือนต่างประเทศเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ ก็คือตรงนี้นะคะ โอ้เป็นจุดพักผ่อน โอ้ ตรงนี้ก่อนนะคะ โอ้โห เป็นป่า คนก็จะมากันเรื่อยๆนะคะ มาถ่ายรูปตรงที่จุดชมวิวฝั่งตรงข้ามนะคะ พอมาที่นี่ก็จะมีร้านกาแฟแล้วก็มีที่นั่งสวยๆนะคะ โอ้ยดูต้นไม้ใหญ่มาก น่าจะประมาณ3คนโอบได้นะคะ ดูลำต้นซะก่อน โอ้โห โอ้โห
มาถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวและที่ทำการอุทยานแห่งชาติแล้วนะคะ จอดพักรถได้และมีห้องน้ำบริการด้วยค่ะ
มาเขาใหญ่นะคะ โอ้โห
พรีเซนเตอร์การใช้ส้วมน่ารักมากค่ะ เป็นครั้งแรกที่ได้มาสัมผัสอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาใหญ่จึงเป็นจุดท่องเที่ยวยอดนิยม ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติก็ตาม ด้วยชัยภูมิที่ตั้งครอบคลุมถึง 4 จังหวัด 11 อำเภอด้วยกัน และไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก การเดินทางมาที่เขาใหญ่ก็สะดวกมากๆเลยค่ะ สองข้างทางเต็มไปด้วยป่าไม้อันเขียวขจี ยังคงรักษาความเป็นธรรมชาติที่สูงมาก ไม่มีแม้สิ่งก่อสร้างหรือป้ายโฆษณาที่รกหูรกตา ที่นี่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ธรรมชาติและอากาศบริสุทธิ์ เป็นแหล่งฟอกปอดขนาดใหญ่ เป็นผืนป่ามรดกโลกที่เราต้องรักษาให้คงอยู่ตลอดไป
ลิงค่ะลิง ลิง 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 ลิงเขาใหญ่ โอ้
ในระหว่างทางเจอขี้ช้างเป็นระยะระยะ แต่ไม่ได้เจอตัวนะคะ ขาไปไปทางสระบุรี ขากลับมาทางปราจีนบุรี ขับรถดูวิวเพลิน ก็พ้นเขตอุทยานแห่งชาติแล้วค่ะ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เปิด 6 โมงเช้า ปิด 6 โมงเย็นนะคะ ใครจะผ่านเส้นทางนี้ต้องกะเวลาดีๆนะคะ กะเวลาไม่ดีอาจกินข้าวลิงได้นะคะ ในรถก็ควรมีเสบียงและน้ำตุนไว้ด้วยเผื่อฉุกเฉินค่ะ ส่วนเราตรงไปปราจีนบุรี มุ่งสู่กรุงเทพมหานครค่ะ
โอ้ย อุ้ยมาไม้ฝึกขี่สกูตเตอร์นะคะ ครั้งแรกในชีวิตนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวดูนะคะ เอาอีกทีนะ ชุบ เสร็จแล้ว <laughs> อ้าวยัง record อยู่ <laughs> โอ้จักรยานมันเตี้ย จี๊ด <laughs> อ่ะขี่ไป The Hidden นะ <laughs> ชุด จุ๊บ นี่
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ